ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามข่าวที่เราเกริ่นเอาไว้ช่วงเริ่มต้นนะครับของเย็นวันนี้นี่นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการนะครับนำเอาผลตรวจปลอมจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะครับฉวยโอกาสสำหรับบางกลุ่มคนนี้นะครับมาเพื่อที่จะเบิกค่าสินไหมทดแทนกับบริษัทประกันภัยที่รับทำประกันโควิด
อืม
สิบเก้า นี่นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่ามีความสูญเสียหรือว่าความเสียหายเกิดขึ้นนี่นะครับล่าสุดทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เศรษฐกิจร่วมกับทางคปภ.ครับทลายเครือข่ายโกงประกันโควิดโดยมีการใช้ผลตรวจปลอมในการขอรับค่าสินไหมทดแทนครับ
ค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจข่าวสารทั่วไปหรือว่าปอศ.นะครับนายชัยยุทธ มังศรีรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.พร้อมด้วยนายอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีคปภ.ร่วมกันแถลงจับกุมผู้ต้องหาที่มีการนำเอาผลตรวจโรคโควิด สิบเก้า ปลอมนะครับมายื่นขอรับค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัย สิบเอ็ด รายและตัวแทนบริษัทประกันชีวิตหลอกลวงเก็บเบี้ยประกันไว้แล้วก็ไม่นำเงินส่งบริษัทโดยที่ผู้เอาประกันภัยไม่ทราบเรื่องอีกจำนวน สาม รายด้วยกันครับ โดยพลตำรวจโทจิรภพเปิดเผยนะครับว่าช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางตำรวจได้ร่วมกันตรวจสอบพบว่ามีกลุ่มคนที่ทำประกันภัยกับบริษัทประกันภัยในประเทศไทยแล้วก็ฉวยโอกาสใช้ช่องว่างของขั้นตอนการรับเงินประกันโดยการนำเอาผลตรวจโรคโควิด สิบเก้า ปลอมนี่นะครับมายื่นเพื่อที่จะขอรับค่าสินไหมทดแทนนั่นก็คือหวังที่จะเอาเงินประกันจากการติดเชื้อโควิดแต่ว่าไม่ได้ติดจริงๆนี่นะครับจากบริษัทประกันภัยจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายได้เงินไปรายละ ห้าหมื่น บาทซึ่งก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับและติดตามจับกุมผู้ต้องหาแล้ว สิบเอ็ด รายในข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมแล้วก็มีการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์โดยทุจริตหรือแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จในการเรียกร้องนะครับและกำลังขยายผลติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่เหลือซึ่งอาจขออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องที่เป็นคนในการคอยทำหน้าที่ติดต่อชักชวนผู้ต้องหาที่กระทำความผิดเพราะทราบว่าได้ส่วนแบ่งไปรายละ สองหมื่น บาทด้วยนั่นเองครับก็เรียกว่าทำกันเป็นขบวนการเลยก็ว่าได้ครับพลตำรวจโทจิรภพบอกอีกนะครับว่ายังได้มีการจับกุมตัวแทนขายบริษัทประกันชีวิต สาม รายซึ่งมีการหลอกลวงเก็บเบี้ยประกันไว้แล้วก็ไม่นำเงินส่งบริษัทด้วย โดยที่ผู้เอาประกันภัยไม่ทราบเรื่องนะครับ ซึ่งทำให้ผู้เอาประกันภัยไม่ได้รับการคุ้มครองตามกรมธรรม์โดยมีการแจ้งข้อหาโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น ด้วยการชักชวน ชี้ช่อง หรือจัดการให้ผู้อื่นนั้นทำหรือรักษาสถานะสัญญาประกันชีวิตกับบริษัท แต่ไม่ดำเนินการให้มีการทำสัญญาเกิดขึ้นจริง หรือไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาสถานะสัญญาประกันชีวิตเดิม และโดยการหลอกลวงนะครับ ดังนั้นนะครับ ซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือว่าบุคคลที่สาม ซึ่งกรณีนี้มีผู้เสียหายจำนวน สิบเอ็ด ราย มูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าสิบสาม ล้านบาทนั่นเองครับ ก็แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ คุณผู้ชมส่วนแรกก็คือนำเอาผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดปลอมเนี่ยนะครับไปยื่นเพื่อที่จะขอรับเงินประกัน หรือว่าค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกัน กับอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่น ผมเนี่ยทำประกันโควิดกับคุณมะนะฮะคุณมะเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัทประกันภัย
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆคุณมะเนี่ยรับเงินเบี้ยประกันจากผมไป แต่ไม่นำเงินเอาเบี้ยเนี่ยส่งกับทางบริษัท ก็คือกักเงินเอาไว้ก็ถือว่าเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค
ค่ะ อืม
แล้วก็คล้ายๆว่ามันไม่มีการทำสัญญาขึ้นจริง ก็อาจจะเป็นโมฆะหรือว่าโมฆียะไปนี่นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับก็ถือว่าทั้งในส่วนของลูกค้านะครับ
อืม
แล้วก็ตัวแทนด้วยของบริษัทประกันชีวิตก็หลอกลวงทั้งสองฝั่งนั่นเองครับ
แห่งชาติโดยตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับก็ได้มีความร่วมมือกันนะครับที่จะ ยกระดับในการ ปราบการกระทำผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโกงประกัน ในทุกๆประเภทนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับผลการบัตรในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งเราถือว่าจับได้ ถือเป็นครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจับกุมเครือข่ายการโกงประกันโควิดนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามี ทั้งโลกเรามีปัญหาโควิดนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเราก็มีบริษัทประกันเขาก็ให้ประกันกับกับผู้ป่วยโควิดนะครับ ซึ่งก็มีผู้ฉวยโอกาสนะครับได้ ตั้งเป็นเป็นโครงข่ายนะครับที่ ไปฉ้อโกงค่าประกันโควิดนะครับวิธีการเนี่ย โดยสรุปนะครับก็คือ กลุ่มคนร้ายเนี่ยได้ไป ชักจูง ผู้ที่มีประกันนะครับได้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 สมัครประกันไว้นะครับประกันโควิดไว้เนี่ย ว่าถ้าเกิดสนใจอยากได้เงินเนี่ยก็ทางเขาจะช่วยดำเนินการให้นะครับโดยให้ ส่งรายละเอียดมานะครับแล้วเขาก็ไปทำใบ ตรวจโควิดปลอมนะครับแสดงผลออกมาเป็นเป็นติดโควิดนะครับ พอทำเอกสารปลอมทั้งหมดให้ ให้กลุ่ม ผู้ผู้ที่มีประกันนะครับก็เอกสารเนี่ยไปยื่นกับทางบริษัทที่ประกัน เมื่อได้เงินมาสมมติว่าได้ ห้าหมื่น บาทนะครับก็ให้ ให้ทางผู้เอาประกันเนี่ย สองหมื่น บาท ส่วนกลุ่มคนร้ายที่เป็นคนชักจูงเนี่ยได้ไป สามหมื่น บาทก็ไปแบ่งกันนะครับสำหรับเคสนี้เราจับได้ หลอกหมายจับทั้งหมดสิบแปดรายนะครับจับไปแล้วสิบเอ็ดนะครับยังเหลืออีกเจ็ดกำลังติดตามจับกลุ่มนะครับ ก็อันนี้นะครับเราก็มองว่า ประเทศชาติและโลกเนี่ยมีวิกฤตนะครับก็ไม่ควรฉวยโอกาสแบบนี้นะครับ ทางบริษัทประกันก็ ระบบประกันของประเทศเราเนี่ยเขาก็ แบบ บาดเจ็บพอสมควรนะครับก็ถ้าเกิดมันมาโกงกันอีกอะไรอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่กันไปใหญ่นะครับ ก็จะขอเตือนกับทาง ทางประชาชนนะครับว่า ถ้ามีผู้มาชักจูงแบบนี้นะครับก็อย่าไปอย่าไป ให้ความร่วมมือกับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าการร่วมมือเนี่ยครับก็จะมีอัตราโทษนะครับทั้งเรื่องในเรื่องของการปลอมและใช้เอกสารปลอมนะครับรวมถึงพรบประกันวินาศภัยเนี่ยเรียกในฐานเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์โดยทุจริตนะครับ อัตราโทษแต่ละอันเนี่ยก็ ก็ข้อหาละสามปีนะครับ ก็ถ้าโดนสองข้อหาก็หกปีนะครับ นะครับส่วนกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็ต้องต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ทางคปภ.กับทางตำรวจเจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย เรามีความร่วมมืออย่างดีนะครับ ใครจะทำอะไรไม่ว่าจะประเภทไหนเนี่ย เราจะมี เทคโนโลยีเข้าไปตรวจสอบนะครับรวมถึงเจ้าที่ของเราเนี่ยก็จะไปตรวจสอบโดยละเอียดนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะหลุดรอด จากเราไปได้นะครับ อีกอีกอีกอันหนึ่งที่เราร่วมกันจับกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มตัวแทนบริษัทประกันหรือนายหน้าประกันนะครับเป็นนายหน้าประกันชีวิต อันนี้นะครับเราจับ มีมี ผู้ถูกผู้ผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนนะครับจับไปได้สามคน มูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าสิบสามล้านบาทนะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะของการ ไป เป็นนายหน้าขายประกันนะครับแล้วก็ได้รับเงินมาก็ไม่ไม่โอนเข้าบริษัทประกัน นะครับ ก็ก็ย้ำอีกทีครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็มีความผิดนะครับ อัตราโทษก็อยู่ประมาณสามปีเหมือนกันนะครับจำคุกไม่เกินสามปี ก็ทางเรานะครับมีการตรวจสอบอยู่ตลอดนะครับร่วมมือกันตรวจสอบนะครับก็ เรียนว่าอย่าอย่าได้คิดทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับก็จะถูกดำเนินคดีนะครับตังค์ที่ท่านได้ไปก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ